ค่ะและตอนนี้นะคะซินก็อยู่ในนิทรรศการ Street Art ติดศิลป์บนราชบุรีครั้งที่ 2 ค่ะ เพราะวันนี้เรามีนัดสัมภาษณ์กับพี่คนหนึ่งค่ะ ถ้าเราเอ่ยชื่อไปรับรองเลยว่า ทุกคนต้องอ๋ออย่างแน่นอนค่ะ เราไปเจอพี่เขาเลยดีกว่าค่ะ ไปดีกว่าค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ตั้มนั่นเองค่ะ ศิลปิน street art ของเรานะคะ สวัสดีค่ะพี่ตั้มค่ะ
สวัสดีครับซิน
ค่ะ พี่ตั้มค่ะพี่ตั้มคำว่า MMFK หรือเรียกเต็มๆว่า
MAMAFAKA
เนี่ยมันมาจากอะไรแล้วมันคืออะไรเหรอคะ
ตอนมหาลัยครับก็จะฟังเพลงที่มัน underground นิดนึงก็จะมีคำหยาบคายอยู่เยอะเราชอบตัวอักษรที่เวลามันเขียน
อ่า โอเค
MAMAFAKA อะไรเงี้ย ก็เลยดึงเอาคำนี้แหละมาใช้มันอาจจะเป็นความหมาย dark ๆแต่เอามาทำให้มันดู bright ขึ้นหน่อย soft ลงหน่อย
soft ลง พี่ตั้มเองเนี่ยเป็นศิลปิน street art ใช่ไหมคะ มาเป็นศิลปิน street art ได้ยังไงเอ่ย
แต่ก่อนเราเป็น graphic designer
โอ้
ก็คือเรียน graphic designer ทำงานที่มันเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นี่แหละโดยการออกแบบอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้จักกับ
ค่ะ ใช่
คุณพี่พีเซเว่นซึ่งเป็นศิลปิน street art ที่ ตัวจริงทำมานานมากแล้วก็เลยคุยกัน ประจวบเหมาะกับว่าตอนนั้นเขามีโปรเจกต์จะแสดงงาน ที่ BACC หอศิลป์กรุงเทพนี่แหละฮะ
ค่ะ
โดยการ เชิญ artist ในสาขาต่างๆมาทำงาน street art ที่มันอยู่ในหอศิลป์เราก็เลยถูกรับเลือกเป็นหนึ่งในนั้นก็เลยจากที่ไม่เคยทำงานที่
ค่ะ จาก
จบด้วยคอมพิวเตอร์มาตลอดก็เลยต้องลองไปทำดูในสเกลที่มันเป็น street art อันนั้นคือ อะไรอะการเริ่มต้นอย่างเป็นทางการครั้งแรกของเรา
เดี๋ยวให้พี่ตั้มนะคะช่วยขยายความคำว่า street art เนี่ยเผื่อแบบยังมีคนที่ยังไม่เข้าใจคำคำนี้อะค่ะ
เราว่า street art มันก็คือศิลปะบนท้องถนนนี่มันคือแปลง่ายมากอะ
อืม
มันคือการนำเอาศิลปะไปสู่บนพื้นที่ ของที่มันเป็นสาธารณะพื้นที่ชุมชนหรือพื้นที่อะไรที่มันเป็นสาธารณะคนใช้ชีวิตประจำวันคนพบเห็นมันได้ทั่วไปอยู่แล้วเอาศิลปะเข้าไปใส่แต่ละพื้นที่มันก็จะมีเรื่องราวต่างๆให้เล่าบางพื้นที่มันสนุกด้วยผู้คนบางพื้นที่มันสนุกด้วยสถานที่อะไรเงี้ยบางพื้นที่มันสนุกด้วยเรื่องราวที่เราจะเล่นอะไรเงี้ย
ศิลปินหรือว่า graphic designer ในสายทางในเมืองไทยตอนนี้มีใคร ก็คงไม่พ้นแกที่แต่ว่า นั่นหน่อยแล้วก็มารู้อีกว่าเป็นรุ่นพี่ที่สาขาแล้วก็คณะด้วยที่มหาลัย
เป็นไอดอลก็ถ้าเกิดสำหรับ ทางภาพประกอบก็จะใช่ไอดอลจริงๆนะเป็นไอดอลสำหรับหลายๆคนแล้วก็สำหรับผมจริงๆก็การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แกนี่ก็ไอดอลผมนะ
มีน้องๆหรือแบบอยากจะเป็นศิลปิน street art แบบพี่ตั้มบ้างเนี่ย
ครับ
อยากให้พี่ตั้มเนี่ยช่วยแนะนำน้องๆหน่อย
ก็อันดับแรกต้องฝึกก็วาดรูปฮะแน่นอนต้องมี skill
ใช่
ด้านนี้แล้วก็วาดรูปธรรมดาไม่พอต้องฝึกวาดรูปในสเกลที่มันใหญ่
ค่ะ
เพราะ street art งานมันก็จะไม่ได้แบบอยู่ในหน้ากระดาษอยู่ในแกลเลอรี่ที่มันถูกจัดวางมาอย่างสวยงาม
เป็นแบบ กรอบ ใช่ไหม
ดูได้อย่างง่ายดายอะไรเงี้ยมันแข่งกันทุกอย่างไปหมดอะเราต้องสร้าง character ของเราขึ้นมาจะทำ graffiti writer ก็ต้องทำฟอนต์ให้มันแบบพิเศษประหลาดอลังการอะไร
ให้แบบเนี่ยของเรา
ใช่ใช่ให้มันดูเป็นเราให้คนรู้ว่าเป็นเราเพราะเรา
อ๋อ
มันไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่บนถนนนะนึกออกปะแต่ถ้าเขาเห็นบ่อยๆแล้วจำได้เขาจะไปหาเองว่าคนนี้คือใครอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องขอบคุณคำแนะนำดีจากพี่ตั้มมากๆเลยเกี่ยวกับ
<laughs> ครับ
street art นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คือ นิสัยคนไทยอ่ะเขาก็ไม่เข้าแกลเลอรี่ แล้วเรา งั้นเราเอาศิลปะไปหาเขาแล้วกันอะไรเงี้ยให้มันง่ายขึ้นอะไรเงี้ย เหมือนกับการทำงาน street art เนี่ยมันมีพื้นที่อยู่แล้วอ่ะแล้วตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่เขาใช้เป็นมีชีวิตประจำวันอยู่แล้วก็คือเลิกเรียนเด็กก็มาเล่นมันจริงๆมันเหมือนสวนสาธารณะครับก็เลยคิดว่าทำงาน street art ตรงนี้แล้วกันจริงๆเนี่ยงานติดสินบน ราชบุรีเนี่ยคือชื่อมันชื่อติดศิลป์ศิลปะนะครับติดศิลป์บนราชบุรีปีนี้มันเป็นปีที่2ปีแรกเราจัดในถนนตรงข้ามแกลเลอรี่เป็นเล็กๆพอปีนี้ผมมาเป็นพันธลักษณ์ให้ก็เลย ทำให้มันใหญ่ขึ้นโดยใช้แม่น้ำเนี่ยแหละใช้ประโยชน์ของมัน
ก็สำหรับงานติดสินบนที่ราชบุรีนะฮะผมว่าที่ก็โชคดีที่ได้มาร่วมทำตรงนี้ผมว่ามันเป็นสเปซที่ดีแล้วก็ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครในกรุงเทพก็ไม่มีอย่างเงี้ยเราจะเห็นได้ว่าในเมืองใหญ่ๆอ่ะมันจะมีโซนที่มันเป็น street art zone จริงๆซึ่งเขาก็จะมี artist หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนมาทำแล้วก็ผมว่า มันน่าจะช่วยในเรื่องการท่องเที่ยวกันอะไรได้สำหรับศิลปะนะฮะก็ศิลปะนะฮะมันจรรโลงใจผู้คนก็ นั่นแหละฮะถ้ามันมีแต่ ตึกราบ้านช่องอะไรเงี้ยมันจะมีแต่ความเครียดนะฮะก็ฝากไว้แล้วกันฮะว่าถ้าไม่มีตรงนี้เรามีตรงไหนได้บ้างก็ช่วยๆกันดูแล้วกันฮะครับผม